ทุกคนที่อยู่ในครอบครัววอลเลย์บอลก็คือสำคัญกับทุกคนมากๆทุกๆองค์กรทุกๆการสนับสนุนเนี้ยค่ะถ้าไม่มีแบบคำว่าครอบครัวก็จะไม่มีเหมือนอย่างตัวหนูหรือว่าเพื่อนๆในทีมกันเลย
การที่เราอยู่เป็นครอบครัวค่ะคือแบบทุกคนช่วยกันทุกคน support กันในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราทำอะค่ะไม่ว่าในวันที่เราแพ้หรือวันที่เราชนะอย่างน้อยก็มีคนที่อยู่ข้างหลังคอย support เราอย่างเงี้ยค่ะพูดง่ายๆมันเวลาเราล้มอะเราก็เจ็บน้อยลงค่ะเพราะเรารู้ว่ามีคนที่คอยคอยอยู่ข้างๆค่ะ
ในนี้มันสอนอะไรหลายอย่างค่ะ มีทั้งเพื่อน มีทั้งพี่ มีทั้งน้อง มันเป็นครอบครัวกันหมดเลย คือเวลาที่เราท้อหรือว่าเรารู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะแบบไปต่อได้แล้วเนี่ย มันก็ยังมีกำลังใจที่ที่ดีอยู่ตรงนี้ค่ะ
ในวันที่เราเหนื่อยแต่ถ้าเรารู้ว่าเรามีครอบครัวที่อยู่ข้างๆเราอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยทำให้เราหายเหนื่อยมากขึ้นอะค่ะ
อย่างน้อยเรามีครอบครัวอย่างเงี้ยเราเราต้องการคำปรึกษา หนูคิดว่ามันต้องไปคู่กันสำหรับหนูว่าเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้
ทุกคนเหมือนเป็นครอบครัวก็ต้องแบบอยู่ด้วยกันตลอดแบบไปไหนมาไหนด้วยกันทำงานร่วมกันกิจกรรมร่วมกันแบบนี้ค่ะก็เลยต้องเป็นแบบอยู่ด้วยกันตลอดเป็นครอบครัวค่ะ
สำหรับแฟนคลับเขาคือคนที่คอยส่งพลังดีๆมาให้เราแบบอย่างมากๆเลยค่ะหนูรู้สึกว่าเขาก็คือคนคนหนึ่งที่ทำให้เรามีแรงในแต่ละครั้งเวลาเราเห็นข้อความดีๆหรือแค่การ support ของเขาอะค่ะ
ทุกการสนับสนุนแฟนคลับโค้ชพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ที่สนับสนุนเราก็ถือว่าเป็นครอบครัวของพวกเราค่ะ
เป็นกำลังใจอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นแรง support ของเราอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่เราเราสามารถที่จะขอกำลังใจจากตรงนี้เพื่อไป แข่งขัน
บางทีเขาโบกไม้โบกมือไม่ว่าจะเชียร์หนูหรือเชียร์ทีมหรือเชียร์ใครก็ตามที่เราเห็นนะคะเราก็รู้สึกว่ามันคือแรงใจดีๆกำลังใจดีๆเขาก็คือคนคนหนึ่งที่ทำให้เราแบบอยากทำอะไรดีๆเพื่อตอบแทนเขาเหมือนกันค่ะ
อยากให้ทุกคนนะคะคอยเป็นกำลังใจแล้วก็ support ทีมชาติไทยของเรา แล้วก็รวมถึงตัวหนูด้วยค่ะ แล้วก็อยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไปค่ะ
การที่แฟนคลับทุกคน support และให้กำลังใจพวกหนูแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้พวกหนูค่ะมันทำให้พวกหนูมีแรงมีแรงฮึดมากจริงๆแล้วก็อยากขอบคุณมากจริงๆที่ติดตามแล้วก็คอยส่งพลังบวกดีๆมาให้ค่ะ
แฟนๆพี่น้องชาวไทยทุกคนที่ติดตามเชียร์และให้กำลังใจพวกเรามาตลอดนะคะดีใจมากๆที่ทุกคนคอยแบบ support พวกเราจนจบฤดูกาลของทีมชาติเลยมีกำลังใจให้กันตลอดก็ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับกำลังใจนี้พวกเราก็จะสู้และทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีค่ะ